สวัสดีค่ะ ดิฉันกรวรรณเกียรติพัฒนาชัย เป็นพยาบาลวิชาชีพ จากงานการพยาบาลผู้ป่วยต่อเนื่อง โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการดูดเสมหะทางปาก และทางท่อเจาะคอค่ะ การดูดเสมหะจะดูดในกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่สามารถไอขับเสมหะออกมาได้เอง เพื่อระบายเสมหะออกจากทางเดินหายใจ และป้องกันการอุดกั้นของทางเดินหายใจค่ะ อุปกรณ์สำหรับการดูดเสมหะประกอบด้วย เครื่องดูดเสมหะ ขวดน้ำล้างสายดูดเสมหะ สำลีแอลกอฮอล์ สายดูดเสมหะ ถุงมือสะอาด หน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์ hand rub ค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนวิธีการสาธิตการดูดเสมหะทางท่อเจาะคอและการดูดเสมหะทางปากค่ะ อันดับแรกแจ้งผู้ป่วยให้ทราบว่าจะทำการดูดเสมหะทางท่อเจาะคอและในปาก จัดท่าศีรษะสูง สามสิบ องศา สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ hand rub สวมถุงมือสะอาด นำสำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดปลายสายเครื่องดูดเสมหะ ฉีกซองสายดูดเสมหะ นำข้อต่อสายดูดเสมหะต่อกับเครื่องดูดเสมหะ โดยระมัดระวังปลายสายไม่ไปสัมผัสสิ่งอื่นใดก่อนที่จะดูดเสมหะผู้ป่วย เปิดเครื่องดูดเสมหะ ปรับแรงดัน แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรปรอท หักพับปลายสายเพื่อไม่ให้เกิดแรงดูดเสมหะ ใส่สายไปในท่อเจาะคอผู้ป่วยจนสุด ถอยขึ้นมาหนึ่งเซน ปล่อยปลายสายที่ดูดเพื่อให้เกิดแรงดูดเสมหะ พร้อมหมุนวนสายขึ้น ไม่ควรดูดเกิน สิบ วินาทีต่อครั้ง พัก หนึ่งถึงสอง นาทีก่อนดูดครั้งถัดไป ไม่ควรดูดเกิน สาม ครั้งต่อรอบ เพื่อป้องกันภาวะขาดออกซิเจน หลังจากนั้นเราจะมาดูดเสมหะในปากกันนะคะ หักพับสายเพื่อไม่ให้เกิดแรงดูด สอดสายอย่างนุ่มนวลลงไปทางปากของคนไข้จนถึงคอหอย เมื่อผู้ป่วยมีอาการไอ ปล่อยปลายสายที่พับไว้เพื่อให้เกิดแรงดูดเสมหะ สังเกตอาการเปลี่ยนแปลงของผู้ป่วย สีผิว สีเล็บ หากมีสีเขียวคล้ำหรือหายใจหอบเหนื่อย พิจารณาให้หยุดดูดเสมหะทันที ให้ผู้ป่วยได้พัก หนึ่งถึงสาม นาที หรือจนกว่าอาการผู้ป่วยจะดีขึ้น จึงพิจารณาดูดซ้ำจนหมด หลังจากนั้น ม้วนสายดูดเสมหะ ทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อ ล้างสายดูดเสมหะ ปิดเครื่อง ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดปลายสายเครื่องดูดเสมหะ แล้วนำถุงซองของสายดูดเสมหะ ครอบปลายสายดูดเสมหะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคและพร้อมใช้งานในครั้งถัดไป ข้อควรปฏิบัติในการดูดเสมหะผู้ป่วยที่เจาะคอ หนึ่ง ต้องล้างมือก่อนและหลังจากการดูดเสมหะทุกครั้ง สอง ระมัดระวังไม่ให้ปลายสายดูดเสมหะสัมผัสกับสิ่งใดๆ ถ้าสัมผัสแล้วต้องเปลี่ยนสายใหม่ทันที ห้ามนำไปใช้ดูดเสมหะในท่อเจาะคอผู้ป่วย สาม ไม่ดูดเสมหะภายหลังรับประทานอาหารทันที เพื่อป้องกันสำลักอาเจียนอาหารลงปอด ควรเว้นหลังจากมื้ออาหารอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงขึ้นไป สี่ ควรดูดเสมหะทุกครั้งก่อนมื้ออาหาร อาการผิดปกติที่ต้องมาพบแพทย์ หนึ่ง ท่อหลอดลมคอหลุด ท่อชั้นในหาย หรือใส่เข้าไม่ได้ สอง หายใจลำบาก หอบเหนื่อย แม้ว่าจะดูดเสมหะ หรือถอดล้างท่อชั้นในแล้วก็ตาม สาม มีการติดเชื้อที่แผลเจาะคอ เช่น มีไข้สูง ปวด บวม แดง มีหนองออกจากแผล สี่ มีเลือดออกจากท่อหลอดลมคอ หรือจากรอบๆท่อ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่งานการพยาบาลผู้ป่วยต่อเนื่อง โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ โทร ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เก้า เก้า หนึ่ง แปด ในวันและเวลาราชการ ขอบคุณค่ะ